โอ้เตรียมการแล้วครับมื้อนี้แย้ม แย้มภูเวียงออกล่าวันนี้ไปนาอาวสูง นะครับอ่ะ ไปซอยจุ ขอบคุณพี่สาวพี่สมใจ นะครับสวัสดีครับ โอ้ข้าบอย <laughs> โอ้ยหมวกข่อยลืมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวหมวกก่อน
หมวกแดงอย่างนี้มีอยู่
เอาหมวกอะไรไหม
ฮะ
หมวกกรุ๊บข่อยไหม นี่หมวกประจำ <laughs> ไปพี่น้องครับ ไปบุกทงหน้าอ่าวสูงครับแย้มภูเวียงออกล่าวันนี้ สิไปเฮ็ดซอยจุ กินกับผักสดๆของอ่าวสูงเพิ่นอ่า
จากธรรมชาติ
ครับพี่สาวจากเมืองนอกพี่สมใจ
อุ้ยลืมบ่ลืมอันนี้จะขึ้นไปเอาเลย
อันนี้
ลืมอันนี้
โอ้
เพื่อจะเห็น
เด้ วนครับบ่ไปสั่งไปเอาก่อนพี่สมใจจากเมืองนอกเพิ่นว่าเพิ่นสิมาอยู่เดือนกุมภา เพิ่นนั่นว่าวันเกิดจัดร้อยวันที่สิบเมื่อเมื่อสิไล่สดอันหมอลำโบราณเฮานี่ เพิ่นว่าเพิ่นสิมีเซอร์ไพรส์อยู่ว่าซั่นขอบพระคุณล่วงหน้าเด้อเด้อมื้อนี้สิเป็นซอยจุให้เพิ่น
ครับ
แล้วก็เพิ่นฝากอ่าค่านมลูกมาให้เอาสูง หนึ่งพัน คะแนน หนึ่งพัน บาท อ่าเอาเดี๋ยวพ่อจะโจไปเอาในก่อนพี่น้องแป๊บนึง
ข้าวเดียว
ครับ อาดรถหน่อยพี่น้องเฮ้ยค่าขนาดเลยครับมื้อนี้ เราไปกันแบบธรรมชาติล้วนๆเลย ซับผักกระเดาว่าแต่พ่อยี่โจแล้ววะ ผักกระเดาโอ้นี่ดิ ผักกระเดายอดอ่อนๆไปกินกับก้อยไปเผากันนะ โอ้ดอกมันก็มีตัวนี้พี่น้องว้าดมีดอกพร้อม ทั้งดอกทั้งยอดทั้งยอดทั้งดอกแต่ดอกมันขาวหมดเลย เออเอาจังสิละ อึบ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  ไปแล้วพี่น้องผักกระเดาครับจะไปเผา ไปเผาไฟพอดีเลยซ้ำ เอาเอาใส่น้ำมูมันนี่ นี่นะครับผักกระเดา ไปออกเดินทางตัวบาดในเฮา
ครับผมไปเลย
เอาซื้อเนื้อเยอะเลยลืมซื้อเนื้อเด้อนี่เด้อ นี่ร้านขายเนื้อนี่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  โอเค ซื้อเนื้อก่อน ซอยจูขยังบ่เนาะอีแม่เนาะ
ลงไป
มาแล้วมาอีกแล้ว อ่ะเสียวไปเฮ็ดซอยจุตรงหน้าอ่าวสูง อืม ยังบ่แม่ สวัสดีสวีดัสอีแม่ลอยมาอีกแล้วลอยมาอีกแล้ว ซอยจุอีกแล้วแม่มานี่ สันในบ่ สันในบ่มีว่าสันเล่าวะ เอาซัมมี่เนาะ โอเคโอเค โอ้ยแม่ข่อยตับบ่นี่คืองามใช่ไหมเอาเอาตับกับนี่นี่ตัวมันเข้ากันนี่ ตับตับกับผ่าขี้ริ้วนี่ว้าพี่น้องเอ้ยสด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  แมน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  แต่ว่าเนื้อบ่เน้นดอกแม่เน้นเครื่องในแม่อ่า โอ้นี่แม่เราถือเนื้อไปแล้ว ซอยจูได้อยู่ดอกเนาะนี่ก็ดีเนาะ เน้นเครื่องในเอาแม่เอ้ย แต่เป็ดซอยจุพี่น้องอ่าเถอะ จ้าจ้า ใส่ละบาทนี่เว้ยเอาเป็นโล่เลยแม่เออนั่นละยกมาเลยแม่ว้าโถ
เอา
พี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ใส่ละแม่ตาเผา ปื๊ดพี่น้อง ตับมือนี่เนาะนี่เนาะ
จ้า
นี่อ้นโซนเลยครับพี่น้อง ตับยอนบ่นี่คืองามแต่นี่
บ่ตัดยอด
<laughs> คุณอ่ะอีแม่เราให้บักหลายเลยสามสิบกีบก็ให้บักหลายเลยพี่น้อง ซอยจุเครื่องในในคลิปเนี่ย เน้นเครื่องใน ซอยจุเครื่องใน จ้าแม่โอ้อีแม่ยังบอกท่านพ่อเอาตับอีกว่าท่านนี่แม่วะ เออเอามาโลดแม่เอามาโลดโอ้ยนี่แหละแนวมักพี่น้องเอ้ย มาซื้อน้ำอีแม่เราหายแต่ตับยังว่าพี่น้องเอ้ย ขอบคุณครับผม
ร้อยเจ็ดสิบแปดเอาร้อยหกสิบ
จ้า
สองร้อยหกสิบ
อ๋อสองร้อยหกสิบ
จ้า
จ้าขอบคุณครับ
ให้
โลหนึ่งพอดีสองร้อยหกสิบพี่น้องได้บักหลายเลยไป เอาไปซ้อยเฮ้าบาทนี่ ขอบพระคุณคุณแม่ครับได้เนื้อหน่อยนึงบ่เอาหลายเพราะเป็นเนื้อขาไล่ นะครับเอาเครื่องในจ้าโอเคจวด ไปออกเดินทางต่อไปในโมงหน้าบ้านอาวสูงเสียเงินพันไปให้เพื่อนพี่น้องพี่แม่สมใจฝากมาให้อาวสูงเพราะได้ค่านมลูกนุ่มหลาน
ได้ค่านมอ่าสกายลงรัก
ครับ ค่านมบักสกายขอบคุณเด้อ
ครับผม
พี่สมใจเอาโอเคคลิปนี้เฮาเบิ่งกันยาวๆพี่น้อง
ครับ
บรรยากาศก็จะวานเขาใหม่ๆพี่น้องครับหน้าปังหน้าปีแถวนี้ นี่หอดทางเลี้ยวแล้วครับ
หน้าปีแล้วก็เฮ็ดหน้าปัง
หอดทางเลี้ยวแล้วสิเลาะคล้องไปนี่ล่ะพี่น้อง หน้าอ่าวสูง นะครับโอ้ทางไหนเขาเจ้ากำลังสิปั้นหน้าเนาะ
กำลังปั่นกำลังปั่น
ทั้งเขียวแล้วก็มีพี่น้องอ้าว มาแล้วครับแย้มภูเวียง
คือ น้ำมาก่อนมาหลัง
เอาน้ำคือเบิดอยู่คลองนี่
สูบดิ
อยู่ใต้สะพานนี่บ่มีน้ำไหม
พระเจ้าสูบ
ห่วยบ่เป็นตาหาปลาอุ้ยปลาคอ
หื
ปลาปลาไอ้ปลาพุ่น
นั่น
พุ่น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 
ไอ้ผาเจ้าดิ
ผาบ่ได้เอามาแล้วอยู่รถผมพุ่น้
โอ ยเนาะ
ผาอยู่รถพุ่นแม่ป๊าดโธ่
นี่กันน้ำพระเจ้าสูบไปใส่เข็ดหน้าปังไหม
โอ้ยปลาไม่เห็นเป็นตัวลอยดิ่งๆเลย
เนี่ยจังว่า
คือหางแดงมันเป็นสะโดติ
เป็นตะมากัดไอ้ด่างเราก็ว่านจังมือยังวะ
เนาะ น้ำหายพี่น้องน้ำหายแล้วมาบ่อายเฮา
มาตัว
จักมือเนาะ
เงี้ยพยายันเติ้งนี่ไหม
ต้องส่วนกันมาหลายๆ
เออพยายันเติ้งกับเสี้ยนเหีย
เออเอื้อนเอื้อนพ่อใหญ่จันเทิงมาพอดีแล้ว จับหมุนเข้ามาในป่าในดงในพี่น้องบัดนี่
นี่มอง
โอ้น้ำหายไปละอีหลิ
เขาเจ้าเขาเจ้ากัดมือน่ะ
โอ้เขาได้เลยวะ ไปใกล้จะถึงทุ่งนาอาวสูงแล้ว ลัดป่าลัดดงเข้ามานะครับพ่อใหญ่โจพี่น้องเอ้ยนะครับ
ไปทางไปหน้าทางไปหน้า
ทางไปหน้าเพิ่น น้ำหายไปแล้วแสดงว่าเขาเจ้าสูบเนาะ
เขาเจ้าสูบขึ้นไปใส่บ้านหน้าปัง
เนี่ย แมน เออ
เพราะว่าน้ำมันฟัง
โอ้ลันลันลงคักเลยไอ้
ฟังนี่คลองชลประทานมาบ่ฮอด
เออ
ก็สิฮอดตั้งแต่คลองใหญ่
ก็เลยสูบตัวนี้ไปใส่
แม่ฮอดตั้งหัวใหญ่คือเพิ่นผู้ใดสิเฮ็ดก็คือสูบเบา
เออขับมันเขาปล่อยมากกับปล่อยมานี่
อ่าปล่อยลงหัวใหญ่
อ่า
เพราะว่าฟังพี่มันบ่มันบ่มีคลองมา
ครับแมนเอาหอดนะครับนี่ นี่ข้างหมกทั่วเพิ่น
อ่า
อันนี้เบิดแล้วหมกทั่วก็ดี พักนั่งห่างหยา เอา
พยายามเหยียบได้บ่พยายาม
โอ้พุ่นนะพี่น้องเห็นแล้วครับพุ่น เหยียบไปเลยมันอ่อนๆนึงดอก เห็นแล้วครับพี่น้องคนครับหมา เห็นหมาก่อนคน ใส่ละคนมาแม่
ครับตอนนี้พากันเดินทางกับจานร้อยพี่น้อง
เออมาหอดแล้วครับสวัสดีครับ
มาหน้าเอาสูงเอาคือบ่เห็นคนเห็นแตะกล่องเฟี้ยง
นี่ดิ นั่งอยู่อูนี่ดิคอหมอ
นั่งคอมอแมวอยู่หันน่ะ
คอหมอหมาอยู่นี่
เอาคือเสยแท้
ขันว่าขันว่าขันว่ามีเงินพันสิลำไรนะห้องบ่บูนี่
เออ บ่ตื่นคือบ่ตื่นไทยตื่นถ่วงตื่นแขกตื่นนั่นเนี่ยโอ้ย
เออ ยิ้มวุ้ยอยู่น่ะ โทษน้ำข่อยแปดเทื่อละไอ้เอ้ย
เอาโทรน้ำอ่ะ
เออ
โทรน้ำด้วยสาเหตุ
ได้ยินว่าสิมีเงินพันให้
อ่ะ
อ้าวฮอดแล้วพี่น้องไป
หลัดสรุป
ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว ใส่ล่ะคือว่าอุปกรณ์เตรียมไว้แล้ว
หมวกจะได้ก็บ่คือ
ใส่บักลูกไส้เจ้าดิ
ท่านอยู่ในบ้านบ่มา
เอามันคือบ่มาว่าสิมันเป็นพยานหลักฐานนี่ พยานหลักฐานเอาเงินให้อ้าย
เอินมันออกมาไหม
เออพยานหลักฐานว่าเอาเงินให้มันหลายมันไปบอกแม่มันบัดนี่
เพื่อนพี่เพิ่น
อย่าอย่าอย่าสร้างกระแสปานนั้น
พี่น้อง พี่น้องถามมาหลายๆเลย
เอา
ว่าบักไหนบ่
เออ
เออถามว่าไอ้ยืนยันแล้ว
มามามายืนยันทั้งสองช่องช่องพ่อใหญ่โจน้ำเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่าอ่ะยืนยันเลย นี่
อันนี้คือของพี่สมใจ
เนี่ยนี่
เพื่อเอามาให้
ครับ
คานุ่มลูกอ่าวสูงแต่ว่าลูกไส้ไปมาน้ำ
อ่า พี่สมใจเพิ่นอยู่ตั้งแดน
อยู่ต่างแดนเพิ่นสิมาเดือนกุมภาเนี่ย
มาเดือนกุมภามางานวันเกิดอ่ามาท่านวันเกิดจันร้อยนะใครเนาะ
เออ บ่ท่านบ่ท่านวันเกิดบ่ท่านเราว่า
บ่ท่านบ่ท่านก็ย้อนหลังเอา
เออ เราว่าเราสิเซอร์ไพรส์อยู่ดอกเราว่าเราสิมาวันที่สิบหกแต่วันเกิดผมวันที่สิบกุมภา
ครับผม ครับ
สิจัดเป็นหมอลำโบราณ
เออ
เอออีหยังก็ว่างันไล่ซื้ออีหยังก็ว่างัน
ไล่ซื้อลูกไส้เพิ่นพี่
เอาเอาอีดีบ่เอา
พี่น้องบ่เสือ
อีเดียบไล่ไล่ซื้อเออ
เด้
พี่น้องบ่เสือ
เอา ลูกชายมีอันน้องอันน้องอีหยังก็น้องสกายซื้อมาจากไหน
น้องสกายนราวิทย์พาน้อย
เออบักอ้ายไม่ได้บักสีเหย
นันทชัยพังแสงสุ
เจ้าของได้บัดนี่
จำลองชัยพังแสงสุ
โอ้เมียได้บัดนี่
วิพาดาพาน้อย
หรือว่าน้องอุ้ม
น้องอุ้ม
เดี๋ยวบัดนี้ลูกไส้คือว่านามสกุลคือกันบัดนี้สองคนคือสองนามสกุล
<laughs> เออ เอาเอา
เอาผู้ลา
อธิบาย
ผู้ลาทอพ่อขอ
เออ
อ๋อลงรักนี่พ่อเฒ่าก็แม่เฒ่าขอ
ขอ
นั่นเองอีพ่อมาพอดี
เออขอมามาขึ้นนามสกุลพานน้อยนำ
แม่งครับผม
ซอยจูพ่อซื้อเนื้อมาจู
ก็เลย ก็เลยได้ใส่นามสกุลพานน้อยเลยบ่ได้ใส่พังเสียงสู
ว่าครับ
คืออายเพิ่น
เพื่อไอ้เพิ่น
เออนี่คือความเป็นมาพี่น้อง
พ่นพ่อเฒ่าเรามา เออ
นี่คือความเป็นมา
เอาบัดนี้สิให้พี่น้องยืนยันทั้งสองช่อง
ครับ
นี่เด้ออย่าไปหา
อ่า
ไปหาใส่เหรียญเด้อไปให้ลูกให้เมียเด้อ
อันนี้คือต้องฮอดลูกฮอดมือเมียฮอดมือลูก
เออ เออยืนยันนี่พ่อเฒ่าก็ฟังอยู่นี่เอาพ่อเฒ่าฟังอยู่นี่เอา
นั่น เอาให้อีให้พ่อเฒ่ามาเข้ากล้องมายืนยันเนี่ย
เออมายืนยันว่า <laughs> เอาขอบคุณพี่สมใจ
ขอบคุณพี่สมใจมากๆนะครับ
เออ
อ่าขอบคุณครับ
ที่มาลัยออนไลน์
ครับ
ค่านมให้ลูก
หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาทขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
อืม โอ้ย
นี่
ร่ำร่ำรวยๆครับผม
ครับนั่นพ่อเฒ่าพ่อเฒ่ามาเขามาเออ
สาธุ
มายืนยันมายืนยัน
มายืนยันนี่บ่
เอาละงานนี้งานนี้เมมบ่ได้ละ
อืม เมมบ่ได้
งานนี้อายัดงานนี้อายัดบ่ได้
อมบ่ได้เนี่ย พันหนึ่งนะบ่เด้อเนี่ย
อายัดบ่ได้แล้วงานนี้
เออนี่พ่อยืนยันแล้วเนี่ยเอา
นี่พี่น้องพ่อเฒ่าเพิ่นอันนี้ตาเพชรนะครับพ่อเฒ่าของเอาสูงเป็นตาสั่ง
พวกแรกมาแล้วก็ขอก็เอาละเออขวดหน่อยนึง
เออ บ่แม่นหยังเด้อันตายแล้วเนาะพ่อเฒ่าก็ไม่เห็นแล้วที่แรกว่าสิอมอยู่เด้อนี่เอา
นี่นี่พี่น้องอันนี้บิดาของนางอุ้มบิดา
ไม่ได้อมไม่ได้อมไม่ได้อม
ครับ
ของลูกไผ่พระนิโจ
อืมเอาโอเคป้า
เดี๋ยวเตรียม
เห็นความยืนยันแล้วบาดนี้อายัดบ่ได้แล้วบาดนี้
เดี๋ยว อายัดบ่ได้แล้วเดี๋ยวจะซอยจูสู้กิน นะครับ
เดี๋ยวกินข้าวสวยพ่อไปจู
ยังบ่ละพัก เนี่ยพักไม่ยั่งแล้วเนาะ เออยังอยู่แล้วว่าพักยังอยู่
เออย่างย่างย่างพอได้อยากได้กินอยู่
เดี๋ยวมาเฮ็ดซอยจุสู้กันกินพี่น้องมาขออนุญาตบาดคำเป็นพ่อครัวก็เด้อบาดเด้อ
อ่านี่อุปกรณ์เฮาพี่น้อง
ขอบคุณพี่สมใจครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่สมใจครับผม
เดี๋ยวผมสิเฮ็ดได้บาดนี่ เป็นพ่อครัวก่อนบาดนี่
ฝากพี่สมใจติดตามช่องพญโจน้ำเด้อช่องซุปเปอร์ยาวบ่าวโจศักดิ์ชาแนลเด้อพี่สมใจเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปย่างมาไหมคือเฮ็ดดีเดี๋ยวว่ากัน
ไหนเห็นไหน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตอืม
เออเอา
หอบไปยังมาอีกเลย
เครื่องปรุง
โอ้ยเครื่องปรุง หอบมาลุงตุงนั่งมามันคือเฮ็ดดีแต่จะได้ว่าหันเอา โอเคเราก็เป็นพ่อครัวเคียงเคียงล่างไว้ในใส่น้ำเอามาล่างอันขุด
ยาอันนี้ ไอ้ยาเสพติดชนิดหนึ่ง
ยังยาเสพติด
ผงชูรส
โอ้ยาเสพติดผงชูรสเอาเอามีดขีดเขีดเกล็ดปลาออกแน่
คลิป
สิ
คลิปแรกว่าได้บันทึกภาพ
เอาถ่ายแนวไหนถ่ายบ่บันทึก
ลืมกดบันทึก
โอ้ยตายแล้วได้บัตร
โอ้ย
<laughs> พ่อใหญ่โจพลาดแล้วเฝ้าหลาย
เออเปล่าอะไรเปล่าเจ้าของกดบันทึกสัมภาระมันคือตัดว่าทันว่า
มามา เอาคลิปซอยจูพี่พี่น้องครับบัตรขออนุญาตเด้อคลิปนี้นะครับเสียซอยจูก่อนบัตรเนี่ยครับพี่น้องครับเตรียมการบัตรสิซอยจูเอาคลิปนี้ สิขออนุญาตเอาซ้ำนี่ก็ได้พี่น้องเด้อเฮ็ดน้ำกินแล้ว นะครับจะมาเบิ่งกันคลิปที่สองครับตอนนี้กำลังสิก้อยเจียว นะครับก้อยเจียว เฮ็ดซอยจุนะครับนี่ได้บีได้เพียนะครับเลือดว่าเอาเพราะว่าเฮ็ดซอยจุกับลวกจิ้ม นะครับจะทำซอยจุกับลวกจิ้มนะครับผักสดๆจากอ่าวสูงทุ่งนาอ่าวสูงพอเฒ่าเพิ่นปลูกไว้นะครับในผักสดๆปลูกเอง นะครับ แน่ผักเขาอยู่หลังรถได้เด้อ แม่นครับผักกระเดาผักกระนั้นเฮา มามามาซอยละได้บาทนี่ เดินครับเขาก่อนพี่น้อง เออ เห็นกับเขาแล้วมาเดินมาต่อคลิปสองกับพี่น้องคลิปเดียวซ้ำนี่ก็เด้อครับเด้อขอบคุณพี่สมใจครับ
ขอบคุณครับ